รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Modern Mom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ Modern Mom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ คุณผู้ชมคะ ร่างกายของทารกหลังคลอดจะมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ครบถ้วนหรือไม่ สามารถเช็คได้จากความเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อที่เกิดจากปฏิกิริยาสะท้อนกลับ หรือที่เรียกว่า reflex ของเด็กค่ะ ว่าแต่ว่า reflex ของเบบีนั่นคืออะไร เราไปเช็คพร้อมๆกันเลยนะคะ
อาการแสดงมักจะมี 3 ระบบนะฮะก็คือเรื่องของทางผิวหนังมีเรื่องของผื่น ทางเดินอาหารก็จะเป็นเรื่องแหวะง่ายมีปวดท้องถ่ายเหลวผิดปกติ
การที่สรีระของคุณแม่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นหน้าอกที่ขยายใหญ่ขึ้น ท้องที่โตขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณเตือนว่า ถึงเวลาแล้วสำหรับคุณแม่ที่ต้องเลือกหาชุดชั้นในตัวใหม่แล้วล่ะค่ะ
ผิวหนังของเจ้าตัวน้อยก่อนขวบปีแรกยังบอบบาง โดยเฉพาะเซลล์ผิวหนังแท้และหนังกำพร้าของทารกแรกเกิดยังไม่ยืดหยุ่น แข็งแรง หากผิวหนังถูกสะกิดเพียงนิดเดียว มันก็จะพองเกิดผื่น
หน่อไม้ฝรั่งนะคะ
ช่วง Family Shot วันนี้เราคงอยู่กันที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์เช่นเคยนะคะ กับครอบครัวแสนน่ารักครอบครัวนี้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณแม่ก็ได้พาเราเดินชมรอบๆแล้วนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกับคุณแม่หน่อยดีกว่าค่ะ กับแง่คิดดีๆของการพัฒนาที่ได้จากการท่องเที่ยวค่ะ คุณแม่คิดว่าการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพัฒนาให้ลูกน้อยได้มากแค่ไหนคะ
ค่ะทำให้เขา มีความคิดความอ่านได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆแปลกๆ
เรามาทำความรู้จักกับ reflex หรือว่าปฏิกิริยาสะท้อนกลับกันนะคะ ก็คือการตอบสนองของกล้ามเนื้อที่มีผลจากการถูกกระตุ้นนั่นเองนะคะ โดยมีปัจจัยจากสิ่งเร้าที่แน่นอน ซึ่งก็เป็นผลจากพัฒนาการด้านระบบประสาทของเด็กนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงหน้าที่อย่างหนึ่งของระบบประสาทอัตโนมัติ แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งในทารกแรกเกิดนะคะ เพราะนั่นหมายความว่ามีพัฒนาการที่ถูกต้องและก็ปกติ แล้วก็จะนำไปสู่การอยู่รอดของเด็กในอนาคตค่ะ
ช่วง ลูกรักแพ้นมวัว ประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น สนับสนุนโดย ไอโซมิลพลัสแอดวานซ์อาหารสูตรโปรตีนถั่วเหลืองสำหรับเด็กที่มีระบบย่อยผิดปกติและแพ้นมวัว ผลิตภัณฑ์ที่แพทย์และเภสัชกรแนะนำ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแพ้นมวัวและกำลังกังวลใจอยู่นั้น วันนี้เรามีประสบการณ์ตรงจากครอบครัวนายแพทย์พรเทพกับแพทย์หญิงรังรักสวนดอกกุมารแพทย์ที่ลูกสาวของคุณหมอมีอาการแพ้นมวัวมาฝากค่ะ
อาการแพ้นมวัวสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะลูกคนเล็กของคุณหมอก็มีอาการแพ้นมวัวเช่นเดียวกัน
อาการแสดงมักจะมี 3 ระบบนะฮะก็คือเรื่องของทางผิวหนังมีเรื่องของผื่น ทางเดินอาหารก็จะเป็นเรื่องแหวะง่าย มีปวดท้อง ถ่ายเหลว ผิดปกติ นะฮะเรื่องทางเดินหายใจก็จะเป็นเหมือนหวัดเรื้อรังนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกแพ้นมวัวแล้วเราควรให้ลูกดื่มนมแม่ และถ้านมแม่ไม่พอก็ดื่มนมสูตรพิเศษสำหรับเด็กที่แพ้นมวัว และอย่าลืมหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนประกอบของนมวัวด้วยนะคะ
ปรึกษาปัญหาลูกรักแพ้นมวัวฟรีที่แอปบอร์ดแคร์ 022522448
เรามาเริ่มกันที่ reflex พื้นฐานของ baby เลยนะคะ สิ่งแรกก็คือปฏิกิริยาสะท้อนทางปาก หรือที่เรียกว่า oral reflex ค่ะ เช็คเลยนะคะ ปฏิกิริยาการค้นหา rooting reflex นะคะ เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างมาสัมผัสข้างแก้มลูกน้อย ลูกก็จะหันไปแล้วก็พยายามขยับปากเพื่อไปค้นหาสิ่งนั้นค่ะ ปฏิกิริยาการดูดหรือที่เรียกว่า sucking reflex ก็จะทำให้ลูกน้อยสามารถดูดนมได้ เมื่อลูกน้อยสามารถดูดนมได้นะคะ ก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองทำให้มีน้ำนมไหลออกมาค่ะ ปฏิกิริยาการกลืน swallowing reflex เมื่อลูกดูดนมได้ก็ต้องกลืนใช่ไหมคะ ซึ่งปฏิกิริยานี้จะทำให้ลูกสามารถกลืนได้โดยอัตโนมัติ แล้วไม่ต้องอาศัยการเรียนรู้ใด ๆ ค่ะ ปกติแล้วปฏิกิริยาชนิดนี้จะเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง 2-3 เดือนแรกแล้วค่อยๆ หายไปเองนะคะ หลังจากนั้นลูกก็จะกินเองได้โดยการเรียนรู้นั่นเองค่ะ ว่าควรที่จะหันไปหานมแม่อย่างไร ดูดแบบนี้ถึงจะมีน้ำนมไหลออกมา แล้วสามารถบังคับและกำหนดการดูดได้ด้วยตัวเองค่ะ
ช่วง Miracle of Mom สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์วาโก้มาเทนิตี้
เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์ก็ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่มีรูปร่างสรีระเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ไหนจะหน้าอกและท้องที่ขยายใหญ่ขึ้น และถ้าอายุครรภ์มากขึ้น คุณแม่ต้องรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย และเรื่องใหญ่ที่ตามมาก็คือ อาการที่คุณแม่ตั้งครรภ์มักพบอยู่เป็นประจำนั้นก็คือ อาการปวดหลัง ปวดเอว และชุดชั้นในสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นั้นจะสำคัญอย่างไร เรามาไขข้อข้องใจไปพร้อมๆกันค่ะ การที่สรีระของคุณแม่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นหน้าอกที่ขยายใหญ่ขึ้น ท้องที่โตขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณเตือนว่า ถึงเวลาแล้วสำหรับคุณแม่ที่ต้องเลือกหาชุดชั้นในตัวใหม่แล้วล่ะค่ะ วันนี้เรามีวิธีการเลือกชุดชั้นในที่เหมาะสมมาให้กับคุณแม่นะคะ ก่อนอื่นควรเลือกยกทรงที่มีผิวสัมผัสนุ่ม สายบ่าที่รองรับน้ำหนักของเต้าทรง และมีตะขอที่สามารถปรับเพื่อขยายของลำตัวได้ทุกระยะของการตั้งครรภ์ ส่วนกางเกงชั้นในนั้นควรเลือกแบบที่เป็นของคนท้องโดยเฉพาะค่ะ เพราะเนื้อผ้าจะยืดหยุ่นสำหรับท้องที่มีการขยายใหญ่ขึ้น เมื่อคุณแม่มีอายุครรภ์ได้ 4 เดือน ช่วงนี้คุณแม่เริ่มมีหน้าท้องที่ขยายใหญ่ และมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะทำให้เกิดอาการปวดหลังปวดเอวตามมาได้ การเลือกกางเกงชั้นในพยุงครรภ์ควรเลือกที่มีแผ่นรองหน้าท้อง2ชั้น และสามารถปรับขนาดได้ตามท้องที่ขยายใหญ่ขึ้น ช่วยโอบอุ้มท้อง และรองรับน้ำหนักท้อง ทำให้คุณแม่เดินสะดวกยิ่งขึ้น และรู้สึกสบายเมื่อได้สวมใส่ค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เปลี่ยนแปลงไปในระหว่างตั้งครรภ์สักนิดนะคะ และดูแลอย่างถูกวิธี เพราะจะทำให้การตั้งครรภ์ของคุณแม่ มีแต่ความสุข ไร้ความกังวลใจ และส่งผลให้ลูกน้อยน่ารักอารมณ์ดีอีกด้วยล่ะค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์วาโก้มาเทอร์นิตี้ให้ช่วงเวลาแห่งความสุขอันล้ำค่า ดูแลโดยชุดชั้นในวาโก้มาเทอร์นิตี้
ทีนี้เรามาพูดถึงปฏิกิริยาทางตากันบ้าง หรือว่า eye reflex นะคะ เริ่มกันที่ปฏิกิริยาการกระพริบตาค่ะ หรือว่า blink reflex เมื่อมีอะไรเข้าตาหรือว่าเข้ามาใกล้ตาของลูกเนี่ย ก็จะกระพริบตาทันที ส่วนปฏิกิริยาทางแก้วตาหรือว่า pupil reflex นะคะ เมื่อมีแสงไฟมากระทบม่านตาของลูก หรือเวลาที่ลูกจ้องแสงไฟเนี่ยม่านตาของลูกก็จะค่อยๆ หดลงเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้แสงไฟเข้าไปในตาลูกมากเกินไปค่ะ แล้วปฏิกิริยาการกรอกตาหรือว่า the doll's eye response นะคะ ก็คือลูกสามารถที่จะกรอกตาไปมา แล้วสามารถมองหาและก็มองตามสิ่งที่เคลื่อนไหวตั้งแต่ 2-3 วันแรกค่ะ ส่วนปฏิกิริยา Moro reflex ก็คือเวลาที่เราอุ้มลูกและประคองบริเวณต้นคอ ถ้ามือเลื่อนลงมาบริเวณหลัง ลูกก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองทันทีก็คือแขนและขากางและก็เหยียดออกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะโผล่เข้าหาเหมือนจะโอบกอดค่ะ หรือเวลาที่ลูกได้ยินเสียงดังๆ และการวางลูกนอนลงทันทีนะคะ อย่างกระทันหันลูกก็จะตกใจแล้วก็แสดงอาการสะดุ้งและก็ผวาออกนั่นเองค่ะ สำหรับ Moro reflex แล้วทารกแรกเกิดทุกคนก็จะมีให้เห็นนะคะ แล้วก็เป็นการบ่งบอกถึงพัฒนาการที่สมบูรณ์แบบค่ะ ฉะนั้นเวลาลูกสะดุ้งและตกใจให้คุณพ่อคุณแม่ทราบนะคะว่าเป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติใดๆค่ะ ปกติแล้วปฏิกิริยานี้จะมีตั้งแต่แรกเกิดและค่อยๆลดลงเมื่อลูกอายุครบ3เดือนนะคะ แล้วก็ค่อยๆหายไปเมื่ออายุ 5-6 เดือนค่ะ ปฏิกิริยาสะท้อนด้วยการกำมือ Palmar Grasp Reflex เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างหรือว่านิ้วไปสัมผัสบริเวณฝ่ามือของลูก ลูกก็จะรับรู้ว่ามีอะไรมาสัมผัส แล้วจะค่อยๆกำมือเข้าหาสิ่งที่มากระตุ้น ถ้าเราพยายามดึงออกนะคะ ลูกก็จะยิ่งกำไว้แน่น และถ้าลองยกนิ้วขึ้น ลูกก็จะลอยขึ้นตามไปด้วยโดยไม่ยอมปล่อยมือ คุณพ่อคุณแม่ลองสังเกตดูนะคะ ช่วง Safest First Touch ครั้งแรกต้องปลอดภัย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ คุณพ่อคุณแม่เคยสังเกตและสงสัยไหมคะว่าถึงแม้จะดูแลความสะอาดร่างกายของเจ้าตัวน้อยเป็นอย่างดี แต่ทำไมร่างกายเจ้าตัวน้อยจึงเกิดผดผื่นได้ง่ายเหลือเกินนะคะ บางคนติติงตัวเองนะคะว่าดูแลดวงใจน้อยๆไม่ถูกวิธี หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเสื้อผ้าสิ่งแวดล้อมและที่อยู่อาศัยไม่ถูกสุขลักษณะ จึงทำให้ร่างกายของเจ้าตัวน้อยนั้นเกิดผดผื่นได้ง่าย บริเวณใบหน้าและลำตัว ไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะ วันนี้ซินดี้มีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากค่ะ ผิวหนังของเจ้าตัวน้อยก่อนขวบปีแรกยังบอบบาง โดยเฉพาะเซลล์ผิวหนังแท้และหนังกำพร้าของทารกแรกเกิดยังไม่ยืดหยุ่นแข็งแรง หากผิวหนังถูกสะกิดเพียงนิดเดียว มันก็จะพองเกิดผื่นหรือผิวหนังอักเสบ ทั้งนี้เพราะเซลล์ผิวหนังยังทำงานได้ไม่ดีเท่าผู้ใหญ่ ซึ่งทำให้เกิดผื่นที่ต่างกันได้ นี่คือสาเหตุที่เจ้าตัวน้อยปกติมักตัวรุมตลอดเวลา คือตัวร้อนกว่าหลังมือของผู้ใหญ่เล็กน้อย คือประมาณ 37 ถึง 37.5 องศาเซลเซียส ซึ่งหมายความว่าแม้ลูกรักจะเป็นผดผื่น แต่ถ้าเจ้าตัวน้อยยังดูดนมหม่ำอาหารได้ดี ยังยิ้มและหัวเราะได้ ก็แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นไข้หรือเจ็บป่วย ดังนั้นการเช็ดตัวหรืออาบน้ำให้เจ้าตัวน้อยจึงสามารถช่วยระบายความร้อนไม่ให้เกิดความหมักหมม โดยเมื่อเช็ดตัวลูกแล้ว คุณแม่สามารถใช้แป้งทาลูกน้อยให้สบายตัวได้ โดยสิ่งสำคัญในการเลือกแป้ง คือต้องเลือกให้ใช้แป้งที่มีเนื้อเนียนละเอียดผ่านการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญตามมาตรฐานการทดสอบจากต่างประเทศแล้วว่าปลอดภัยเพื่อมั่นใจได้ว่าจะไม่ระคายเคืองกับผิวบางๆของเขา เพียงเท่านี้คุณแม่อย่างเราก็สบายใจแล้วค่ะ ว่าเจ้าชายเจ้าหญิงตัวน้อยๆของเราจะปลอดภัยจากผดผื่นคันต่างๆ และมีอารมณ์ดีๆไปทั้งวันเลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เพียงแค่การทาแป้งให้กับลูกน้อยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างความสุขความอบอุ่นให้กับครอบครัวได้ไม่ยากเลยค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ ดีนี่ อารมณ์ดีดี ปฏิกิริยาการสะท้อนของคอหรือ tonic neck reflex ก็คือเวลาที่ลูกนอนหงาย แขนและขาก็สามารถขยับได้ตามปกตินะคะ แต่เมื่อลูกตะแคงข้างหรือว่าถูกจับให้หันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่ง แขนข้างที่หันหน้าก็จะเหยียดออก ส่วนแขนอีกข้างก็งอเข้าและก็คอก็หดลง เหมือนท่าฟันดาบยังไงล่ะคะ ปกติแล้วปฏิกิริยานี้จะมีตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึง 4-6 เดือนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อลูกเริ่มที่จะคว่ำได้ ปฏิกิริยานี้จะต้องหายไป เพราะถ้าไม่หายลูกก็คว่ำไม่ได้ยังไงล่ะคะ ปกติแล้วเมื่อเด็กจะคว่ำก็จะหันหน้าแล้วเริ่มพลิกตัว หลังจากนั้นก็เริ่มวางมือแล้วดันตัวให้พลิกคว่ำแต่ถ้าปฏิกิริยานี้ไม่หาย เวลาจะคว่ำเด็กจะกางแขนออกมา ซึ่งก็จะขัดขวางการพลิกตัวทำให้นอนคว่ำไม่ได้ ถ้ามีความผิดปกตินี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการมีโรคผิดปกติบางอย่างที่สมอง หรือทางระบบประสาท ที่จะทำให้ปฏิกิริยานี้ไม่ยอมหายไป ส่งผลต่อพัฒนาการขั้นต่อไปของลูกน้อยได้นะคะ ช่วง Mom Relax
สวัสดีค่ะ วันนี้จากครัวเมสมีนะคะ จะนำเสนอสลัดที่ เหมาะสมกับคุณแม่ดูแลสุขภาพนะคะแคลิฟอร์เนียสลัดค่ะ เริ่มต้นนะคะ ส่วนประกอบก็คือมีอะโวคาโดนะคะสำหรับ ดูแลบำรุงเส้นผมนะคะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ไฟเบอร์สูงๆเหมาะกับคุณแม่นะคะบีทรูทค่ะบำรุงเลือดค่ะตัวนี้ แล้วก็ทานพร้อมกับลูกๆไปเลยนะคะ ด้วยปูอัดค่ะไข่กุ้งค่ะ มะเขือเทศเชอรี่นะคะ แล้วก็น้ำสลัด แคลิฟอร์เนียสลัดของเราค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของโชยุนิดนึงค่ะเพราะว่า จากปกติหากเราทานน้ำสลัดปกติก็ออกหวานๆเลี่ยนๆนะคะเติมความเค็มเข้าไปนิดนึงค่ะเพื่อไปตัดกับอะโวคาโดที่มีรสมันนะคะ ค่ะแล้วสลัดตัวนี้จะออกมาได้ perfect จริงๆค่ะ ค่ะหลังจากเราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะเครื่องปรุงเรียบร้อยเราก็จะมาเริ่ม คลุกสลัดกันเลยนะคะ ค่ะคราวนี้ก็ผัก mix สลัดโอเคตามที่เราชอบใส่ไปเลยค่ะ น้ำสลัดสูตรเด็ดของเราค่ะ คลุกผักสลัดอย่างเบาๆมือนะคะ โอเคค่ะ เอาละค่ะเรามาเริ่มจัดจานกันค่ะ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ต่อด้วยอะโวคาโดค่ะ ปูอัดค่ะ ต่อด้วยมะเขือเทศนะคะอันนี้ตามชอบเลย ตามด้วยเติมน้ำสลัดนิดนึงเพื่อดูแลหน้าตาให้มันดีขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็แต่งตัวเพิ่มเติมให้เขานิดนึงค่ะด้วยบีทรูทค่ะ ไข่กุ้งค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะเมนูง่ายๆสำหรับคุณแม่พร้อมกับคุณลูกๆ
ปฏิกิริยาสะท้อนกลับของเท้าหรือ Babinski reflex นะคะ เมื่อมีอะไรมาสัมผัสเท้าน้อยๆของลูกนะคะ ลูกจะหดเท้าและปลายนิ้วก็จะกางออกทันที หรือถ้าเกิดมีอะไรมาดันเท้าของลูก ลูกจะดันและถีบหรือยันสิ่งนั้นออกไป สังเกตได้ง่าย ๆนะคะ เวลาที่เราไปสัมผัสกับฝ่าเท้าลูก ลูกจะหดเท้าหรือไม่ก็ถีบมือเราออกทันทีค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงปฏิกิริยาสะท้อนกลับที่ปกตินั่นเองค่ะ ปฏิกิริยานี้จะหายไปในช่วง 8-12 เดือน หลังจากนั้นลูกก็เริ่มที่จะค่อยๆ ยันเข่า ยันเท้าขึ้น และลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเอง ก้าวเข้าสู่วัยเตาะแตะ เริ่มที่จะเดินได้เองได้แล้วค่ะ รีเฟล็กซ์เหล่านี้สามารถเจอได้ตั้งแต่แรกเกิด และจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเด็กไม่ต้องเรียนรู้หรือจดจำมาจากที่ไหน การไม่พบรีเฟล็กซ์และเมื่อถึงเวลาที่รีเฟล็กซ์ต้องหายไป กลับไม่หายไป ยังคงมีค้างอยู่ นั่นหมายถึงสัญญาณผิดปกติของพัฒนาการของลูกนะคะ ซึ่งอาจเกิดจากระหว่างคลอดสมองขาดออกซิเจน หรือระบบประสาทเกิดความเสียหายตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือช่วงระหว่างคลอด จึงส่งผลให้สมองมีการพัฒนาที่ผิดปกติค่ะ
ช่วง Family Shot สนับสนุนโดย Sony Handycam บันทึกและแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกล้องวิดีโอ Handycam จาก Sony
สวัสดีค่ะ ช่วง Family Shot วันนี้เราคงอยู่กันที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์เช่นเคยนะคะ กับครอบครัวแสนน่ารักครอบครัวนี้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณแม่ก็ได้พาเราเดินชมรอบๆแล้วนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกับคุณแม่หน่อยดีกว่าค่ะ กับแง่คิดดีๆของการพัฒนาที่ได้จากการท่องเที่ยวค่ะ คุณแม่คิดว่าการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างพัฒนาให้ลูกน้อยได้มากแค่ไหนคะ
ค่ะทำให้เขา มีความคิดความอ่านได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นอะไรใหม่ๆแปลกๆ มาเที่ยวในกรุงเทพเนี่ยก็จะเลือกสถานที่ที่น้องชอบการออกมาข้างนอกก็ทำให้ได้ประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะ
วันนี้เราได้เดินชมเที่ยวกันเพลินเลยล่ะค่ะ ส่วนตัวคุณแม่เองก็บันทึกภาพไว้ตลอด ไม่ทราบว่าแบบนี้ภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงคะ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะกล้องรุ่นนี้ยังมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวด้วยเลนส์แบบ Active Mode และยังมี Optical Zoom 12 เท่า ภาพก็ไม่เบลอแน่นอนค่ะ ต่อให้เดินหรือวิ่ง คุณแม่บันทึกภาพสวยๆไว้มาอวดได้แน่นอน เพราะทุกวินาทีแห่งความสุขและรอยยิ้มของลูกมีความสำคัญกับเราเสมอค่ะ คุณแม่ไม่พลาดที่จะบันทึกภาพเหล่านี้ไว้ เพราะรอยยิ้มและความสุขของลูก มักเป็นกำลังใจให้กับเราได้เสมอค่ะ เราจะกลับมายิ้มทุกครั้ง เวลาเห็นภาพความทรงจำดีๆแบบนี้ ลองหากล้องคู่ใจสักตัว และบันทึกภาพไว้นะคะ รับรองว่าคุณจะมีความสุข ไม่รู้ลืมเลยค่ะ
หลังจากผ่านพ้นเทศกาลเฉลิมฉลองในช่วงวันปีใหม่ของทุกปีไปแล้ว วันสำคัญต่อมาก็คือ วันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะ ที่ถูกกำหนดไว้ให้ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี ซึ่งคำขวัญวันเด็กในปีนี้ก็คือ รักษาวินัยใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน ยังไงแล้วรายการ Modern Mom ก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคน เป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ตลอดไปนะคะ สุขสันต์วันเด็กค่ะ
ก่อนที่ลูกน้อยจะก้าวเข้าสู่วัยเตาะแตะ ควรที่จะเช็ค reflex ให้แน่ใจนะคะว่ามีความปกติดีหรือไม่ เพื่อพัฒนาการที่มั่นคงของลูกน้อยต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Center Point Executive Service Apartment ทองหล่อและเสื้อผ้าพิธีกรจาก Urban Studio นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ สามารถชมรายการเพิ่มเติมได้ที่ RaklukeFamilyChannel ค่ะ และ Facebook ก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเขียนเข้ามาร่วมสนุก แล้วก็พูดคุยกับทางรายการได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ Modern Mom เพราะ Modern Mom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูกสำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ